วันนี้เรามาทำกล้วยเชื่อมกันนะคะ เรามาทำกล้วยเชื่อมกันกล้วยสุกพอดีนะคะ ลูกกำลังสวยเลยนะคะ กล้วยแบบนี้กล้วยน้ำว้าหวานมากเลยนะ อ่า ลูกจะเป็นเหลี่ยม ไม่มีเหลี่ยมเลยนะ อ้วนแบบนี้นะคือกล้วยที่ดีที่สุด ทำขนมอะไรก็อร่อยนะคะ ข้างในกล้วยเขาจะหวานและไม่ฝาดนะ อ่า เรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกัน อ่า ในส่วนของตัวเชื่อมนะคะ จะมีน้ำตาลนะคะ อ่า น้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะนาว เกลือนะคะ อัตราส่วนจะแปะอยู่ใต้คลิปนะ อันนี้เคล็ดลับทำให้กล้วยอร่อยนะคะ เหนียวหนึบนะ อ่า แล้วมาส่วนที่ว่า เราจะปอกกล้วยไปล้างกันนะคะ มีมะนาว มีเกลือนะคะ เกลือ อ่า เราปอกกล้วยแล้วเอาไปแช่น้ำเกลือกับมะนาวนะคะ จะทำให้กล้วยไม่ดำนะ เคล็ดลับนะ แล้วส่วนของหน้ากะทิมีแป้งนะคะ มีน้ำกะทิ มีเกลือนะคะ อัตราส่วนแปะใต้คลิปนะคะ อ่า เรามาเริ่ม ปอกกล้วยกันเลยนะคะ ปอกกล้วยแช่น้ำเกลือกันก่อนเลยนะ ดูเส้นออกให้หมดนะคะ ค่ะ เราปอก เดี๋ยวเราปอกให้หมดเลย แล้วเราไปตั้งน้ำนะคะ ไปตั้งน้ำกัน เพื่อเชื่อมกล้วยนะคะ ค่ะ เราปอกเส้นออกให้หมดนะคะ นี่นะคะ อ่า พอเรา แล้วเราล้างนะคะ ล้าง เพื่อเอายางออกนะ ทั้งเมือกทั้งยางนะคะ ล้าง น้ำเกลือเขาจะช่วยได้นะคะ ทำให้ความดำของกล้วยนี่ออกไปนะ เสร็จแล้วเราล้างกล้วยนะคะ ล้างให้ความดำออกนะคะ ให้ยางออก เมือกที่เขาเกาะกล้วยนะคะ เหมือนเราล้างข้าวเลยนะ เทคนิคอะ เห็นไหมคะ ความดำเขาจะออกนะ แล้วเราแช่สักพักหนึ่ง แล้วเราเอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ ให้สะอาดนะคะ ให้หายเค็ม ให้หายเปรี้ยวนะ แล้วช่วงนี้เราไปตั้ง น้ำกับน้ำตาลกันเลยนะคะ ช่วงนี้เราตั้งน้ำตาลละลายแล้วเดือดแล้วนะคะ เราเอากล้วยใส่ลงไปเลยนะคะ โดยเอา ใบเตยรองก้นนะคะ กล้วยจะไม่ได้ไม่ติดกระทะนะคะ เวลาเราเชื่อมไปแล้ว กล้วยเราล้างน้ำให้สะอาดมาเลยนะ กล้วยเราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ขาวโจ๊ะเลย อ่า เพราะว่าเกลือกับมะนาวจะพายางกล้วยออกไปแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเอากล้วยไปใส่กระทะกันเลย อ่า เราเคี่ยวนะคะ เราเอากล้วยลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลเลยนะคะ อ่า กล้วยเป็นน้ำตาลเป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวเขาจะพากล้วยเป็นสีแดงไปด้วยนะคะ อ่า เราเคี่ยวไฟอุ่ยๆไปเรื่อยๆนะคะ อีกสี่สิบนาทีมาดูกันนะคะ ใบเตยก็หอมนะคะ อ่า เราใบเตยรองก้นเลยนะคะ ใบเตยรองก้นเลย เราเชื่อม อ่า กล้วยจะได้ไม่ติดกระทะนะคะ อ่า เราดูเป็นระยะนะคะ น้ำตาลเราจะเป็นสีแดงเลยนะ เดี๋ยวกล้วยเราเปลี่ยนเป็นสีแดงเลยนะคะ คือเทคนิคเราล้างยางออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวกล้วยเขาจะเปลี่ยนเป็นสีแดงกับน้ำตาลเลย เคี่ยวจนน้ำตาลงวดนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลงวด แล้วพอน้ำตาลเริ่มงวดเราบีบมะนาวลงไปที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จะทำให้น้ำตาล ไม่เป็น ไม่เป็นเกล็ดนะ น้ำตาลจะเป็นยางมะตูมนะคะ อ่าช่วงนี้น้ำตาลเริ่มงวดเราใส่น้ำมะนาวที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จะทำให้ น้ำตาลของเราไม่เป็นเกล็ดนะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ กล้วยเราเป็นสีแดงนะเห็นไหมคะ สีแดงธรรมชาติเลยนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆไฟอ่อนนะคะช่วงนี้ลดไฟอ่อน เคี่ยวจนน้ำตาลคลุกคลิกอยู่กับกล้วยเลยนะคะ เห็นไหมคะสีกล้วยจะสวยมากเลยนะคะ กะทิกับแป้งและเกลือเราละลายแล้วกวนทำหน้า หน้าทานกับกล้วยเชื่อมเลยนะคะ เวลาเรากวนเรากวนไปทางเดียวกันนะอย่าสลับไปสลับมานะคะและเรากวนอย่าหยุดนะคะเทคนิคทำให้น้ำกะทิข้นและอร่อยนะคะ น้ำกะทิจะไม่แตกมันนะและแป้งจะไม่เป็นลูกนะคะ จะข้นน่าทานมากๆเลยนะคะตอนเรา จะจัดจานเสิร์ฟกับกล้วยเชื่อมนะคะ กล้วยเชื่อมของเราสีสวยมากๆเลยนะคะสีธรรมชาติเลยน้ำตาลก็เป็นคาราเมลนะคะ น้ำตาลไม่ตกเกล็ดนะคะแล้วหอมน่าทานมากๆเลยกะทิของเราก็เข้มข้นนะคะ น่าทาน อ่าเดี๋ยวเรามา ชิมกันเลยนะคะ ชิมกันเลยพร้อมราดกะทิเลยนะคะ นี่เลย กะทิน่าทานมากๆเลยนะคะ อ่าเรามาทานกันเลย อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำทานกันเลยนะคะสูตรนี้ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ